คลิปนี้สิมาขอยกเลิกการจองกระติบข้าวทรงนี้เนาะ ตั้งแต่ต้นๆ ปีพุ้นละ สิมาขอยกเลิก เพราะว่ามันโดนมันนานแล้ว ตอนนี้มันมีแล้วเป็นบางส่วน ข้อยติดต่อไปก็บ่ได้ บางคนติดต่อไปเพิ่นก็บ่รับ เพราะว่ามันโดนโพด เพิ่นว่า ก็คือแบบเพิ่นเหยแล้ว เพิ่นบ่อยากได้แล้วนะ เพิ่นบ่อยากได้แล้ว ก็เลยสิมาขอยกเลิก แล้วบางคนข้อยติดต่อไปก็ประมาณแบบเฮาค้นหาชื่อแล้วมันบ่เห็นน่ะแหม มันบ่เห็นแล้วก็ ข้อยก็เลยสิขอยกเลิกเด้อ ยกเลิกที่ว่า อันนี้ล่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อข้อยมา เพราะว่าข้อยไปหา ข้อยไปค้นหาแล้วมันบ่เห็น มันบ่เห็นแล้วมันนาน มันโดนโพด บางคนมันก็บ่อยากได้แล้วนะ บางคนก็บ่พร้อม ส่งไปแล้วก็บ่พร้อม การเงินก็บ่พร้อม ก็เลยสิขอยกเลิกเด้อ สิเริ่มต้นใหม่นะ แล้วถ้าผู้ใดจองแล้ว ถ้าอยากได้ก็ติดต่อข้อยกลับมาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ข้อยเริ่มเฮ็ดอยู่ แต่เฮ็ดบ่หลายดอก เฮ็ดสัก 10 หน่วยนี่ล่ะ ก็ได้อยู่ดอก 10 คน <laughs> สิขอยกเลิกเด้อ มันโดนมันนานเนาะ ตั้งแต่ต้นปีพุ้นละ ตั้งแต่ต้นปีพุ้นละ อันจองกันนะ เพราะว่าช่วงนั้นตีนตาลก็บ่มี ก็มาคาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพร้อมเนาะ ดำนาแล้วมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพร้อม เหตุผลจังซี่ล่ะ ข้อยถึงบ่อยากรับงานจองนะ ก็คือเฮาบ่พร้อม เฮาบ่นั่นน่ะแหม เฮาประเทศหลายอย่างพร้อม มันเลยแบบบ่ทันใจคนเพิ่นอยากได้นะ ก็สิมาขอยกเลิกเด้อ สิเริ่มต้นใหม่แล้วบัดนี้ ถ้าผู้ใดคนที่เพิ่นจองไว้ก็สน ถ้าอยากได้ก็ทักข้อยมาหาข้อยอีกก็ได้ แต่ว่าขอรับแค่ 10 คนก่อนนะ 10 หน่วย บ่แม่น 10 คน 10 หน่วย บางคนเพิ่นก็มีอยู่ดอก บางคนเพิ่นก็จองสองหน่วย สามหน่วย แต่ตอนนี้ก็ติดต่อใครไม่ได้แล้ว มันโดนโพด ข้อยว่าสิอัน บ่อันนั้นข้อยก็เฮ็ดบ่ได้นะ ข้อยก็เลยต้องมาแจ้งให้ฮู้ก่อน ต้องมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ ขอยกเลิกเด้อ ออเดอร์จองกระติบข้าว แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้คนที่เพิ่นจอง กะสามารถทักหาข้อยได้ ถ้ายังไม่เต็มน่ะสามารถทักได้นะ แต่ว่าถ้าข้อยโพสต์ลงไปแล้วมีคนเอา ข้อยก็ให้ผู้อื่นแล้ว อย่าสิว่าได้ว่าข้อยจองแล้วคือบ่ได้ <laughs> เพราะว่าข้อยติดต่อไปแล้ว หรือว่าข้อยค้นหาไปแล้ว มันก็บ่เห็นบ่ขึ้น บางคนก็ได้ บางคนเพิ่นก็อาจสิเซาเล่นก็ได้เนาะ เพราะมันโดนมันนานมันเนาะ แม่นความเพิ่นอยู่ดอก นี่แหละคือเหตุผลที่ข้อยบ่อยากรับจองน่ะ คือข้อยบ่พร้อม ไม่พร้อมที่จะส่งให้ทุกคน แล้วมันใช้เวลาโดนเฮ็ดหยังแต่ละอย่าง งานจักสาน งานกระติบข้าวกว่าสิได้แต่ละหน่วย พู้น เว้าไปจ่มไปก็สิสุดไปอีกแล้วพู้น อันนี้ก็ก่อใส้กระติบข้าว นี่ล่ะกำลังเริ่ม อันเฮ็ดตอนนี้ก็เฮ็ดช่วงเวลาอันนั้นเด้ เวลาหยังก็ไอ้ตากข้าวตากน้ำ บัดนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าวเด้บัดนี้ ต่อไปก็สิเป็นการปลูกยาสูบเด้ งานหลายแถวบ้านยายเรณู งานหลาย งานเฮ็ดหลายโพด โอ้ สุดแล้ว สุดแล้ว พอแล้ว เอา สุดกล้องก่อนแล้ว